สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณครูติ๋วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพจนา
ค่ะสวัสดีค่ะครูติ๋วนะคะ
ค่ะ
อ่าวันนี้นะคะอ่า ครูติ๋วได้อ่ามาปันประสบการณ์นะคะ ในการฝึกองค์วิชามโนสัมผัสของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าจากที่อ่าเมื่อก่อนนะคะ ฝึกแล้วเป็นอย่างไรแล้วปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่ได้ฝึกวิชามโนสัมผัสนะคะ ฝึกสมาธิหลับตานะคะ คือว่าเวลาเราไปฝึกที่วัดเนี่ยรู้สึกสงบพอออกมาแล้วรู้สึกว่า มันมันฟุ้งอะค่ะ เราเจอปัญหาอะไรแล้วเราก็แก้ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติว่าเราไปทำงานเนี้ยเขาคุยกันแล้วเขาก็พอเวลาเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเขาเสียงเขาเบาลงแล้วเขาก็มองมาที่เรา เราก็คิดแล้วเนี่ยโอ้เขาต้องว่าเราแน่ๆเลย คือจิตเราปรุงไปแล้วไงคะ เราก็เกิดความทุกข์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไม่ทันกับเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยพอเรามารู้จักวิชามโนสัมผัสนะคะ ก็จะมีคนแนะนำไปนะคะ พอได้เข้ามาเรียนมาฝึก เออวิชานี้ดีนะไม่ต้องหลับตาเนาะ ไม่ต้องแต่งชุดขาว ไม่ต้องเข้าคอร์สหลายๆวันอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ให้ฝึกแล้วก็ให้กลับไปทำเอง ก็ไปทำไปใช้ความเพียรของตัวเองนะคะ ฝึกมาจนแบบว่า มันเริ่มค่อยๆเข้าใจอะค่ะ มันเริ่มดีขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ย คือสิ่งที่ได้ก็คือเรารู้เท่าทัน เนื่องจากว่าอาจารย์ให้น้อมให้กำเทียนนะคะ ให้น้อมครูบาอาจารย์เข้ามา หลักสูตรของอาจารย์เนี่ยใช้ได้หมดทุกๆหลักสูตรเลยต้องใช้ทุกๆอย่างคือหนึ่งเรากำเทียนกำทำไมเพื่อที่จะเชื่อมบารมีจิต
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของครูบาอาจารย์มีปู่ใหญ่ ปู่ใหญ่เทียนสีเหลือง แล้วก็ปู่โตเทียนสีขาวใช่ไหมคะ เชื่อมเข้ามาแล้วเรารู้สึกตื่นเต้น ในมือเราอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะซึ่งพอเราเปิดออกมาดูนะคะ มันก็เป็นเทียนธรรมดาอาจารย์ให้ทำอะไร คือตอนนั้นยังสงสัยอยู่นะคะ พอมาฝึกหลักสูตรสองอาจารย์ให้บอกเอากำลังจิตลงเทียน แล้วก็ จะลงได้ยังไงก็คือไม่มั่นใจว่าจะลงได้ไม่คิดว่าตัวเองมีกำลังจิต ก็ฝึกไปเรื่อยๆ พอเราทำได้รู้สึกตื่นเต้นนะคะ อาจารย์ให้ลงน้ำอีก โอ้โหอาจารย์ลงเทียนก็ยากแล้วให้ลงน้ำอีก
สุดยอดเลยใช่ไหมคะอืม
อาจารย์ ใช่ค่ะ ก็ฝึกไปเรื่อยๆอีก จนพอเรามีกำลังจิต แล้วจิตมันรู้กระทบนะคะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าให้ฝึกไปเรื่อยๆ พอจิตมีกำลัง
ค่ะ
กำลังจิตตัวนี้แหละค่ะจะทำให้เราอะรู้เท่าทัน รู้สิ่งที่มากระทบว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นจริง แต่เราเอามายึดติดให้มันเป็นทุกข์
อืมค่ะค่ะแล้วอ่าแล้วการเปลี่ยนแปลงล่ะคะฝึกแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
นะคะ ค่ะ อย่างเช่นเอาเขาพูดดีมาเราชอบใช่ไหมคะเรารู้สึกโอ้เบิกบานเราเชื่อเราชอบอ่ะพอพอเขาพูดไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอันนี้ไม่ดีละเราเรารับไม่ได้
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยจิตของเราเองอ่ะเขาพูดมาดีมันก็สมมุติ
ค่ะ
เราเอามาปรุงเองเรามายึดว่าเขาพูดดีกับเราพอเขาพูดไม่ดีหน่อยแล้วก็เอามายึดอีกว่าเขาว่าเราจริงๆแล้วสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่เรื่องจริง ใช่ไหมคะถ้าถ้าเราไม่เอาจิตดูจิตตัวเองถ้าเราไม่เอาเข้ามายึดไม่เอาเข้ามาปรุงต่อเราก็ไม่ทุกข์แล้วก็ไม่ค่อยเบิกบานอะไรก็เฉยๆ
ค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าฝึกเองรู้เองก็คือตรงนี้แหละค่ะ แล้วทุกวันนี้นะคะเรื่องเอ่อสุขภาพก็ดีเวลาเราฝึกไปแล้วเนี่ย มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงเองร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราไปที่ไหนมันก็เบิกบานก็คือมันเท่าเท่าทันหมดเลย นะคะมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครแล้วทีนี้
อืมค่ะ
บางทีก็ เราอะไปเอามายึดเองนะคะแล้วทุกวันนี้บางครั้งนะคะถ้าเราไม่มีสติอย่างเงี้ยเราก็จะเกิดความทุกข์แต่ถ้าเราฝึกฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราจะค่อยๆละละวางวางไปช่างมันเถอะมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเราเปลี่ยนเขาไม่ได้นะคะแต่เราเปลี่ยนตัวเราได้อะค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะแล้วอ่าอยากจะแนะนำผู้ที่เข้ามาฝึกปฏิบัติท่านใหม่ๆนะคะมีแนวทางอย่างไรบ้างคะ
ก็คือส่วนส่วนมากแล้วที่ไปฝึกเนี่ยเขาก็จะไปเอาอะไรกันก็ไม่รู้อะค่ะจริงๆแล้วฝึกแล้วได้อะไรมันไม่ได้อะไรเลยนะคะมันได้ที่ตัวเราเองจิตของเราเองมันจะค่อยๆละวางจิตของเราอะมันเหมือนกับห้องว่างนะคะถ้าเราเอาห้องพระเอาสิ่งที่เราปฏิบัติเข้ามาก็เป็นห้องพระอยู่ในใจเราถ้าเราไปเอาเพื่อนเอาสิ่งที่วุ่นวายเข้ามาอยู่ในจิตใจเราห้องเรามันก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราก็ต้องพยายาม
นะคะ
ทำให้จิตของเรามันค่อยๆว่างว่างใสแล้วมันก็จะเกิดปัญญาของมันเองมันก็จะเท่าทัน นะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะจิตนะคะเราฝึกมาเพื่อละเพื่อวางนะคะ
ละวางค่ะ
ค่ะนะคะต้องขอขอบคุณคุณครูติ๋วมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ